สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปครับพี่น้อง พามาเช็คอินตลาดนัดแฟลตคอมนะครับพี่น้องมาเลาะซื้อเลาะหาแนวอยู่แนวกินแลงนะครับพี่น้อง มีของกินอะไรบ้างรับชมตามคลิปได้เลยนะครับพี่น้องอาจไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะครับ อาจจะเป็นการรบกวนเพราะว่ามันจะเสียงดังเพราะเป็นตลาด ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องดูตามคลิปได้เลยนะครับมี ของอยู่ของกินอะไรบ้างครับ อืม อืม ปลาน้อยน่ากิน โอ้ปลานิล ซื้อปลานิลไปเผามา ตลาดนัดแฟลตคอมได้พามาเช็คอินหลายๆคลิปหลายๆ อี พี แล้วนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ พามา เลาะซื้อเลาะหาแนวอยู่แนวกินแลงนะครับพี่น้อง อืมโอ้ยเสียงเพลงเข้ามา เสียงเพลงเข้าพี่น้องเอ้ย หนีก่อน อืม ปลานิลโลละแปดโอ้ปลากด ปลากดตัวใหญ่มากเลยปลาเข็งปลาหมอ อืม ปลากดตัวใหญ่มากเลยฮะ น่ากินเลย อืม ของอยู่ของกินก็น่ากินนะพี่น้อง หมากลิ้นฟ้าฝักละสามสิบบาทครับ
ยืนรอดีกว่า จะรับผิดชอบ
อ่า เลาะซื้อเลาะหาเนื้ออยู่เนื้อกินแลงนะครับพี่น้องมีของกินอะไร ของบริโภคอะไรนะรับชมตามคลิปได้เลยนะครับ เมื่อกี้เสียงเพลงเข้าไม่รู้จะติดหรือว่าไม่ติด อืม อืม
แล้วถามได้ครับไม่เหนียวนะ
ซื้อเนื้อไปก้อย อืม อืม ซุปหางวัว ซื้อปลาทูไปนึ่งใส่เห็ดนั้น อืมปลาน่ากินมากเลยพี่น้อง อืม อีปูนาบ่มีบ่มื้อนี้
บ่มีจ้า
โอ้ อืม ดู ร้านแกงร้านนี้นะครับพี่น้องมีเกือบยี่สิบอย่างนะ เสียง เสียงเพลงเข้าด้านนั้นไปแล้วพี่น้อง อืม อืม ขอบคุณทุกการรับชมคลิป สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ